Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ในสัปดาห์นี้ขออนุญาตเล่าเรื่องของสมุนไพรง่ายๆ ใกล้ตัวค่ะ ที่มีหลายคนก็สอบถามมาเหมือนกันนะคะ ว่าส่วนใหญ่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกาย มีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพผมหรือเปล่าค่ะ ก็ในสัปดาห์นี้ก็เลยนำมาฝากค่ะผมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของระบบผิวหนังนะคะ ที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องหนังศีรษะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากแสงแดดหรือว่าสิ่งแปลกปลอมต่างๆ แต่ว่าปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับค่ะว่าวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไปแล้วนะคะ การทำงานกลางแดดที่จะทำให้หนังศีรษะสัมผัสกับแสงแดดโดยตรงเนี่ยเราก็มีหมวกที่ใส่กันนะคะ แล้วก็ประชากรส่วนใหญ่ก็ทำงานในออฟฟิศนะคะ แต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังมีความจำเป็นนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นความสำคัญเลย เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเสริมสร้างบุคลิกภาพนะคะ เส้นผมเองเนี่ยจะก่อตัวนะคะ ใน รากผมหรือว่า hair follicle แล้วก็จะงอกออกจากตัวรากผมเป็นวงจรอย่างต่อเนื่องนะคะ เส้นผมคนปกติเนี่ยจะร่วงได้ประมาณ 50-100 เส้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการร่วงที่ผิดปกติอย่างเช่นร่วงเป็นหย่อมหรือร่วงแล้วบริเวณนั้นผมไม่ขึ้นเลยหรือขึ้นมาแล้วเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ หลุดร่วงไปอีกนะคะ ไม่เจริญเติบโตต่อเนี่ย ถ้ามีลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็คงต้องปรึกษาแพทย์นะคะ เพราะว่าคงจะต้องมีวิธีการวินิจฉัยแล้วก็รักษาเป็นการเฉพาะค่ะ เพราะว่าเรื่องของผมก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องทั้งพันธุกรรม โรคประจำตัวแล้วก็ยาที่ใช้อยู่ด้วยนะคะ ในอดีตเนี่ยคนมีปัญหาเรื่องเส้นผมกันน้อยนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นเพราะว่า คนในยุคก่อนเนี่ยไม่ได้ยืดดัดไดหรือว่าย้อมผมมากเหมือนกับคนในยุคปัจจุบันนะคะ ประกอบกับภูมิปัญญาดั้งเดิมก็มีความรู้ในการดูแลสุขภาพเส้นผมด้วยสมุนไพรนะคะ จึงเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะคะทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยมีเส้นผมที่สุขภาพดีค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่มีสุขภาพผมดีเนี่ยต้องเริ่มจากหนังศีรษะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะว่าหนังศีรษะเองเนี่ยนะคะจะมีรากผมแล้วก็ตัวนี้เป็นที่ขึ้นของเส้นผม เพราะฉะนั้นการดูแลหนังศีรษะด้วยแชมพูหรือผลิตภัณฑ์ที่มีความเหมาะสมเนี่ยก็จะจำเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ฟังอยากจะดูแลตัวเองนะคะ เอาสมุนไพรมาเตรียมใช้เอง ก็สามารถทำได้นะคะ อย่างเช่นการใช้น้ำขิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำต้มขิงหรือว่าน้ำคั้นจากขิงเนี่ยนะคะล้างผมหลังจากสระผมแล้วนะคะโดยขณะที่ล้างเนี่ยก็ให้มีการถูบริเวณหนังศีรษะเบาๆนะคะ เพื่อให้ขิงเนี่ยชำระความมันออกจากหนังศีรษะนะคะ จากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยก็เคยใช้ขิงบุนะคะเอามาบุให้มีน้ำแฉะๆหน่อยแล้วก็ห่อลูกประคบนำไปนึ่งให้อุ่นนะคะแล้วก็ประคบบริเวณศีรษะที่ผมร่วงเนี่ยก็พบว่าทำให้ผมงอกขึ้นมาได้นะคะแต่จากการวิจัยในปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามทำความเข้าใจกับกลไกของขิงในการช่วยการงอกนะคะของผมเส้นใหม่ก็พบว่าตัวขิงเองนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยให้ผมงอกได้โดยตรงแต่ว่าทำให้หนังศีรษะมีความสมดุลของความชุ่มชื้นนะคะแล้วตัวขิงเองยังไปเพิ่มการไหลเวียนของเลือดบริเวณหนังศีรษะก็เลยเป็นส่วนที่ทำให้ผมงอกขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ ส่วนผู้ที่มีหนังศีรษะแห้งนะคะการหมักสมุนไพรจำพวกที่เป็นน้ำคั้นจากบอระเพ็ดนะคะหรือว่าเป็นเนื้อว่านหางจระเข้นะคะน้ำต้มมะขามป้อมหรือว่าน้ำคั้นมะกรูดนะคะที่เอามาผสมเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวหมักศีรษะเนี่ยก็ช่วยทำให้ศีรษะและผมเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะโดยเฉพาะบอระเพ็ดเนี่ยช่วยป้องกันไม่ให้ผมงอกได้ดีนักนะคะหากใช้เป็นประจำงานวิจัยในปัจจุบันเนี่ยก็ยังช่วยยืนยันนะคะว่าตัวบอระเพ็ดเนี่ยช่วยสร้างรากผมให้แข็งแรงขึ้นนะคะส่วนว่านหางจระเข้เนี่ยย้ำนิดเดียวนะคะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นได้ดีแต่ว่า เวลาจะใช้ว่านหางจระเข้เนี่ยให้เลือกกาบใหญ่สักหน่อยนะคะปอกเปลือกแล้วก็ยางล้างออกให้สะอาดหลายๆน้ำเลยนะคะแล้วก็นำวุ้นเนี่ยนะคะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหรือจะปั่นแล้วก็หมักกับผม ก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื่นได้ดีนักนะคะงานวิจัยในปัจจุบันก็บอกว่าว่านหางจระเข้เนี่ยมีวิตามินและเกลือแร่ที่ช่วยบำรุงผมทำให้ผมและหนังศีรษะแข็งแรงสุขภาพดีนะคะถ้าหนังศีรษะไม่มันแต่ว่าผมร่วงนะคะแต่ยังไม่ได้ผิดปกติถึงขนาดแบบที่ต้องพบแพทย์อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะจะลองใช้น้ำคั้นอัญชันหมักไว้ก็ได้นะคะหรือว่าจะลองต้มอัญชันก็ได้แต่ว่าทริคสำคัญค่ะคือต้องคุมอุณหภูมิให้ไม่เกิน80องศาตามแบบฉบับของอภัยภูเบศรนะคะที่มีงานศึกษาวิจัยว่าไม่ทำให้สารสำคัญสลายนะคะแล้วก็สารสำคัญตัวนี้ค่ะที่ยังคงอยู่ก็จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดลดการอักเสบนะคะแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้ดีค่ะสุดท้ายนะคะถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากใช้แชมพูเคมีจะเลือกใช้แชมพูที่ทำเองก็ได้นะคะไปลองตามสูตรของนางผมหอมได้ใน YouTube ช่องอภัยภูเบศร Channel นะคะที่มีส่วนผสมของใบหมี่ว่านเปราะหอมว่านสาวหลงค่ะตัวเหล่านี้ก็โดยเฉพาะใบหมี่เองค่ะก็จะมีสารลดแรงตึงผิวนะคะทำให้ผมเวลาใช้เนี่ยนะคะเกิดฟองแล้วก็ไปดึงเอาพวกฝุ่นละอองหรือไขมันเนี่ยออกมาได้ดีนะคะส่วนว่านเปราะหอมกับว่านสาวหลงก็บำรุงเส้นผมได้ค่ะสุดท้ายสมุนไพรเหล่านี้อยากจะเน้นย้ำนะคะว่าถ้าอยากสุขภาพผมดีต้องใช้สม่ำเสมอเน้นการบำรุงป้องกันนะคะมากกว่าที่จะรักษาเพราะว่าถ้าเป็นเยอะๆแล้วนะคะอย่างที่บอกไปค่ะร่วงเป็นหย่อมแผลลึกบริเวณหนังศีรษะพวกนี้อาจจะเกิดจากโรคหรือปัญหาทางพันธุกรรมก็ต้องไปพบแพทย์ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.